เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีเหตุนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเรามีเหตุช่วยน้องหมานะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยว เรากำลังจะไปช่วยหมานะครับซึ่งเตรียมกำลังคนไว้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ไปถึงแล้วก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับโอเค let's go เอาเลยครับก็ถึงแล้วนะครับ แป๊บนึงขอลงรถไป โอเค นี่นะครับพาตัวเล็กมาจับด้วยครับตัวเล็กน่าจะวิ่งเร็วนะครับก็เลยพามา เดี๋ยวดูนะครับนี่ไงครับผู้ต้องหาของเรานี่ ดูนะครับ มันจะเป็นไงนะครับ ตอนนี้ครับ AR กู้ภัยพุมดวงนะครับกำลังรับภารกิจนะครับในการ จับหมาเจ้าน้องหมานะครับผมซึ่งเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะยังไงนะครับผม โอ้ น่าจะวิ่งเร็วนะ พี่เขานะครับเขาน่าจะใช้วิธีการในการจับหมาโดยการใช้ผ้าคลุมนะครับโอ้โห รถเกือบชน ดีนะฮะนี่รถที่เขาขับช้านะครับผม
ในข้าวนะครับ ไอ้เหี้ย
ไป ไล่ต่อนะครับตอนนี้ครับกำลังต้อนอยู่นะครับ วิ่งเร็วมากคุณผู้ชม ต้องวิ่งตามนะครับผมไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับผม โอ้ยตอนนี้นะครับ เราได้ภารกิจไล่ล่ามานะครับผม ตอนนี้เราต้องวิ่งตามไปนะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งตามไปนิดนึงนะครับ แป๊บนึงขอดูสถานการณ์แป๊บ ครับ โอเคพร้อมตอนนี้ครับ ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องฉายแสงครับโดยการวิ่งตามไอ้เจ้าน้องหมานะครับซึ่งไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะตามทันหรือเปล่านะครับผม โอเคผมก็วิ่งดีกว่า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายไปเดียว ไม่เร็วจังวะดิ แป๊บหนึ่งนะครับ เรากำลังล้อมอยู่ มีคนแจ้งเหตุมานะครับ โอเคครับมันน่าจะไปไกลนะครับเดี๋ยวเราต้องขอกลับก่อนนะครับ โอเคแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีกครับเพราะว่าชาวบ้านให้ข้าวมันกินนะครับเพราะเราให้คำแนะนำกับชาวบ้านเลยครับวิธีการจับหมาที่ถูกต้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ครับปุ่ม Subscribe กับปุ่มกดติดตามของคุณมีค่านะครับกดให้เราด้วยนะครับผมก็บ๊ายบายนะครับผม
คือไปปั่นปืนป้าไม่มั่งไม่ลงตักข้าวปืนไปตัว ข้าวหนังเปรต